อืม นะทหารก็ต้องไวๆตอบโต้ไวๆช้าไม่ได้ เพราะมาลีแม่งก็ปล่อยข่าวปลอมข่าวเท็จทั้งวัน นะจนคนไทยเอ่อตอนนี้คำฮิตก็คือตอแหล นะครับตอแหลก็คือกระล่อนปิ้นป้อนไม่เป็นความจริงพูดเท็จ เป็นคำที่ใช้ด่าผู้หญิง นะครับตอแหลคือการพูดไม่เป็นความจริงมันก็พูดมันได้ทุกวัน หน้าตาเฉยเพราะนั้นเราก็ต้องคิดว่าเออจะปราบคน นะที่กระล่อนปิ้นป้อนจะปราบคนที่ มีพฤติกรรมในการอ่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องความทงความเท็จเนี่ยต้องทำยังไงเดี๋ยวสักครู่นะอ่าสัญญาณแม่งก็ไม่ค่อยดี นะครับเดี๋ยวดูสักครู่นะครับ นะครับนะสัญญงสัญญาณนี่ก็เงินทองก็เสียแต่แม่งก็ไม่ค่อย work เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะเดี๋ยวเราดูนะครับแป๊บหนึ่งครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับทาง น่าจะเป็นแอปแดงนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ จุกรูกันนะครับ อืม สักครู่นะครับ นะครับกำลังดูนะฮะสัญญงสัญญาณนะครับ นะฮะมาแล้วมาแล้วเอาจักกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องตอบโต้กันทันควัน นะครับเพราะว่าคนแม่งรอไม่ได้คนไทยมันติดโซเชียลเยอะ นะอยากรู้ตอนนี้อยากเลยเนี่ยมันมันปล่อยข่าวปลอมเนี่ยรัฐบาลไทยต้องทำยังไงขนาดแพรลงแพรรี่แม่งต้องใส่ชุดทหารทหารอะไรอะเขมรเนี่ย พลโทแพรรี่อะไรเนี่ยเพราะอะไรทนไม่ไหวว่าเอ้ยทำไมรัฐบาลไทยไม่ตอบโต้วะมันกลายเป็นว่าเหมือนไม่ทันอกทันใจคนไทยเพราะนั้นรัฐบาลก็ต้องกลับไปคิด นะถ้าดูไม่ไหวแล้วก็ไปไม่รอด ก็ลาออกแม่งซะเอาคนอื่นก็มาเป็นแทนไป นะครับพรรคฝ่ายค้านบ้างอนุทินบ้างหรือเปลี่ยนตัวนายกนายกเอาคนมารับผิดชอบใหม่กลัวกลัวกล้ากล้า มันก็ไม่ทันกินทันแดกก็พูดง่าย นะครับแล้วก็เป็นความเห็นของประชาชนนะแพรรี่ก็ต้องทำหน้าที่เป็นโฆษก รัฐบาลไทยคอยโต้กับมาลี เพราะแม่งก็เป็นไง นะบิดเบือนทุกวัน นะครับการสู้กับคนพวกนี้นะครับนะมันจะต้องทันทีทันใด นะครับการตอบโต้ไม่ใช่นั่งเฉยๆแม้กระทั่งทหารก็ต้องไว เขายิงมาเราก็ต้องดูแล้วพอมีจังหวะไม่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศก็ต้องสวนเลยถ้าไม่สวน นะครับคนไทยก็ทนไม่ได้เฮ้ยมึงให้เขายิงอยู่ได้ยังไงทำไมมึงไม่ยิงสวนไปนี่แหละครับ คือตอนนี้มันมีแต่อารมณ์เพราะนั้นพี่น้องประชาชนครับติดตามข้อมูลข่าวสาร นะครับเรื่องชายแดนเนี่ยต้องมีสติครับ นะบางคนแม่งก็เชียร์ให้รบไปเลยบุกไปถึงพนมเปญจับฮุนเซนมาตัดหัวเลยบางคนก็ไปให้ไปจับเอ่อมาลีมาบ้างไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าพวกขาดสติ นะครับอย่าขาดสติเข้าใจไหมฮะต้องใจเย็นๆมีสติสตัง นะครับแล้วก็การติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยไม่ใช่ตามแม่งทั้งวัน บางคนตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนอะไรเนี่ยมันก็จะเยอะไปหน่อยก็ต้องแบบไปทำมาหากินบ้าง ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอื่นๆบ้างเช่น นะครับมีคดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรยังไงอาชญากรรมบ้าง มีใครฆ่ามีใครแกล้งกันที่ไหนอะไรต่างก็ต้องนำเสนอเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าไปสนใจข่าวอื่นบ้างไม่ใช่วันๆแม่งดูแต่เขมรยิงหรือยังวะบุกหรือยังวะทหารตายกี่คนเจ็บกี่คนวันๆเครียดตายห่า นะครับเราก็ต้องแบ่งเวลาไปดูข่าวเศรษฐกิจ ตอนนี้เป็นไงเงาะราคาถูกไหมทุเรียนเป็นยังไงนะจะทำยังไงก็จะทำมาหากินยังไงเพราะชีวิตจริงเนี่ย เราต้องทำมาหากิน นะครับเราต้องสนใจว่าแต่ละวันเราจะทำมาหากินอะไรยังไงนะครับการเกษตรเนี่ยรัฐบาลแม่งเงียบเลยพอมีเรื่องเขมรเนี่ยแล้วก็ไอ้พวกรัฐมนตรีหายหัวเนี่ยสินค้าเกษตรตกต่ำกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรไปดูสิ จะทำยังไงมันลำบากกันหมด ข้าวของก็ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำทั้งข้าวทั้งทุเรียนทั้งเงาะทั้งอะไรปาล์มเปิมยางพารามันสำปะหลังนะไปดูครับ เรื่องต่อเนี่ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าเป็นวิถีชีวิตของคนไทยซึ่งทำการเกษตรจริงไหมครับ เข้าใจนะฮะเรื่องต่อไปก็เรื่องน้ำท่วมเนี่ยทางเหนือไปดูแลเขาบ้าง สื่อมวลชนก็ไม่ได้นำเสนอข่าวหาเลยน้ำท่วมเพราะอะไรเพราะเสนอข่าวไปคนก็ไม่ดู ไม่มีคนดีก็ยอดวิวยอดไลค์ไม่ได้โฆษณาก็ไม่เข้าเพราะสื่อแม่งก็ต้องเป็นธุรกิจ นะ สื่อมวลชนมันก็คืออาชีพอย่างหนึ่งอาชีพ ธุรกิจสื่อ นะครับ นะนะครับนะเข้าใจนะ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คือธุรกิจสื่อทุกช่องอ่ะแม่งต้องทำตามใจสปอนเซอร์มียอดวิวยอดไลค์นะครับถ้าไม่มีก็เป็นไง อ่าใครจะมาดูนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธุรกิจ นะครับเราชอบช่องไหนอะไรต่างๆช่องนี้เชียร์รัฐบาลช่องนี้ด่ารัฐบาล ช่องนี้ด่าทหารช่องนี้เชียร์มันมีหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็ดูแม่งทุกอย่าไปดูมากเดี๋ยวบ้า เออเมื่อเช้านี้คุยกับจิตแพทย์เขาบอกว่าอย่าฝากพี่น้องประชาชนอย่าไปดูข่าวสงครามเยอะ คือมันจะบ้าทั้งวันวันๆก็จะฆ่าจะยิงกันทั้งวันไอ้นี่เจ็บไอ้นี่ตาย นะนะครับอย่าไปอะไรกันเยอะ นะครับสุขภาพจิตไปดูเรื่องน้ำท่วม รัฐบาลไปดูจะแก้ปัญหาเขาลำบาก นะครับไม่มีเขมรมายิงแต่ปรากฏว่าน้ำท่วม นะครับพอน้ำท่วมก็ทำมาหากินไม่ได้อยู่ไม่ได้ ทั้งคนทั้งหมาทั้งสัตว์ทั้งอะไรต่างๆลำบากกันหมดรัฐบาลก็ต้องไปดู จะทำยังไงจะแก้ปัญหายังไงให้เขาข่าวเคือแม่ก็ไม่มีเพราะอะไรไม่มีใครอยากไปทำข่าวพอทำมาก็แม่งไม่มีคนดูไม่มัน ยอดวิวไม่ได้ นะครับสู้อินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้อินฟลูเอนเซอร์บางคนแม่งก็บอกอะไรอัปเดตสถานการณ์สงคราม ตอนนี้ตายกี่ศพเจ็บกี่ศพ พี่น้องครับเดี๋ยวผมจ่ายให้ตอนนั้นเท่านี้ช่วยช่วยกันบริจาคโอ้โหคนดูคนกดบานเลยสื่อเซอร์จะสู้ไม่ได้แล้ว นะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แหละบางคนนี่แรงเลยนะ นะครับมีคนดูมากกว่าช่องทีวีมีอะไรต่างๆสำนักข่าวเพราะฉะนั้นข่าวก็สู้คนพวกนี้ไม่ได้ ตอนนี้สำนักข่าวก็เริ่มประชุมกันแล้วไอ้ห่าทำยังไงดีวะอินฟูบางคนเนี่ยคนติดตามเยอะคนดูเยอะ วันๆมันก็มารู้ข้อมูลเร็วกว่านักข่าวอีกตอนนี้ทหารตายกี่ศพเจ็บกี่ศพประชาชนเป็นยังไงอะไรไงอัปเดตสถานการณ์บางทีแม่งออกมาแถลงการก่อนเร็วกว่า สำนักข่าวของกองทัพอีก นะครับตอนนี้ข่าวแม่งก็บอกข่าวก็จะนั่งประชุมแล้วเอาชิบหายแล้วตอนนี้เราสู้มันไม่ได้แล้ว นะครับมันมีช่องของมันเองตัดต่อเองอะไรเองหมดแล้วนะไปไกลนะอยากได้เงินสนับสนุนก็ นะครับขอรับบริจาคอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้สถานการณ์มันมันไปไกลนะครับสำนักข่าวมันก็ต้องเอาตัวรอด นำเสนอข่าวที่มีคนดูพาดหัวก็แม่งแรงๆ บางช่องก็แชร์ข่าวปลอมข่าวเท็จ นะถึงขนาดนั้นแล้วแชร์ข่าวปลอมข่าวเท็จเพราะอะไรถึงแม้ข่าวปลอมข่าวเท็จแต่แม่งตื่นเต้น นะครับพอตื่นเต้นปุ๊บเป็นไงโอ้โหคนดูเยอะ นะครับอ่านะครับเข้าใจไหมคนดูเยอะข่าวปลอมข่าวเท็จอ่ะ อ่าข่าวปลอมข่าวเท็จคนดูเยอะ นะนะแล้วก็ไม่สนใจพอสักพักมาก็เอาไม่ใช่เรื่องจริงแล้วอ้างว่ามีโดรนมาถล่มทหารสักพักก็กลายเป็น fake news นะครับสำนักข่าวเหล่านี้แม่งก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเพราะอะไรถ้าช้าก็ไม่มีคนดู นะครับนะตอนนี้มันอะไรก็ต้องไวจริงเท็จก็ช่างแม่งไป แล้วก็นักข่าวตัวนี้ก็หาข่าวแหล่งข่าวก็ไม่ค่อยมีทหารก็ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ นะครับเพราะเป็นความลับ นักข่าวก็ต้องไปดูเพจกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศกองบัญชาการกองทัพไทยคือต้องไปดูแบบนั้น นะครับนะเพราะฉะนั้นพอข่าวช้ามันก็ไม่มีคนดูไม่มีคนกดไลค์กดแชร์อะไรต่างๆนะครับอันนี้คือสถานการณ์ในปัจจุบันอันนี้พี่เดก็เล่าให้ฟังเท่าที่คุยกับนักข่าวมาก็ลำบากฮะบางครั้งก็ต้องคิดเองคุยกันเองโพสต์เองนะบางครั้งก็ไม่รู้ต้องเต้าข่าวหรือเปล่านะคิดเองว่าเป็นอย่างนั้น ต้องมโนมโนกันไปทีวงทีวีก็ต้องเอาไอ้พวกนักวิชาการต่างๆไปนั่งวิเคราะห์เจาะลึกกันไป นะจริงบ้างเท็จบ้างอะไรก็ว่ากันไปสังคมข่าวมันเป็นอย่างนี้ นะครับนะมันกลายเป็นว่าไอ้คนที่เกี่ยวข้องเขาก็ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ ภูมิธรรมก็ไม่อยากจะพูด นะครับนะไม่อยากจะพูดโฆษกรัฐบาลก็ไม่อยากจะพูดพูดไปเดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ส่วนทหารก็อยากจะพูดเท่าที่จำเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไปรู้นั่นรู้นี่มาทหารก็จะบาดเจ็บล้มตายเพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยข่าวสารบ้านเมืองเดี๋ยวนี้มันก็กลายเป็นลักษณะมโนกันไปคิดกันไป น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ไปไอ้ความจริงเนี่ย มันก็เริ่มหายากในภาวะที่มันเกิดสงคราม อย่างเขมรนี่ความจริงไม่มีเลยหาความจริงไม่ได้เพราะอะไร มันเป็นเรื่องโกหกหมด นะครับแต่ว่าเราต้องยอมรับอยู่อย่างนะเขมรเนี่ยเป็นประเทศเล็กยากจน มีแต่มิจฉาชีพ นะครับบ่อนการพนันแต่แปลกนะ แปลกไหม มันเก่งด้านสงครามข่าวสารมันปล่อยข่าวเท็จทุกวันเขมรเนี่ย นะครับมันสามารถพูดความเท็จได้ทุกวัน นะและพูดได้อย่างหน้าตาเฉยแล้ว พลเมืองเขมรแม่งก็เชื่อนะ พี่น้องคิดว่าเพราะอะไร เพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งเผด็จการสองคนมันยากจน แล้วมันก็ปั่นหัวประชาชนในประเทศมันทุกวันคนพวกนั้นก็ไม่ได้มีช่องทางในการศึกษาหาความรู้ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็โดนไอ้พวกผู้นำเขมรแม่งก็ปั่นหัวทุกวันมันก็เชื่อเชื่อเชื่อ นะครับนะทั้งๆที่เป็นเรื่องโกหกหลักฐานก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะแต่ คนไทยนะครับจะเชื่ออะไรนะต้องขอดูหลักฐาน เชื่อผมนะครับ พี่น้องชาวโซเชียลอย่าไปเชื่อนะครับไม่ใช่เพราะไอ้คนนี้เป็นอินฟูไอ้คนนี้เป็นสำนักข่าวแล้วเชื่อเราต้องขอดูหลักฐาน ทหารไทยรัฐบาลไทยบอกว่าอะไรนี่เขมรมันยิงเรา ก่อน นะทำร้ายเราก่อนเราก็ต้อง ขอดูหลักฐานนะครับนะต้องดูหลักฐานจริงไหมมีเสียงปืนมีอะไรต่างไหมมีนาฬิกงนาฬิกามาวัดอะไรต่างได้ยินเสียงปืนอะไรต่างเพราะเขมรเวลามันพูดมันไม่ต้องมีหลักฐานเลยแต่คนมันเชื่อ เพราะคนกัมพูชาเนี่ยบางทีดูจากข่าวเชื่อคนง่าย เชื่อคนง่ายเพราะมันโดนปั่นกระแสไง นะครับถ้าเป็นอเมริกาเป็นสิงคโปร์เป็นญี่ปุ่นเนี่ยการจะเชื่ออะไรเขาต้องไป search ดูก่อนนะ นะสมมติทนายเดชาก็ต้องไปดูอ้าวเขาเป็นใครยังไงจบกฎหมายจริงไหมมีความรู้ไหมอ่าเห็นนะ นะครับนะมีการยิงกันอ่าดูได้มีไหมมีมีภาพการยิงไหมมีคลิปมีอะไรไหมคือมันต้องดูก่อน นะครับไม่ใช่บอกโอ้ยเขมรยิงอ่าอ่าเขมรยิงเราก่อนหรือเรายิงเขมรก่อนมันต้องดูหลักฐานไง นะครับผมดูข่าวเมื่อเช้านี่โฆษกรัฐบาลก็เริ่มออกมาแล้วบอกว่าตอนนี้รัฐบาลต้องเงียบๆนะครับนะครับก็คือเก็บหลักฐานนะครับนะครับอ่านะครับก็เก็บหลักฐานมันก็ต้องเอามาแสดงให้ชาวโลกเขาดูด้วย เพราะทุกวันคนเข้าใจผิดเยอะ นะครับคนเข้าใจผิดคิดว่าเราไปรังแกเขาก่อนไปไปยิงเขาก่อนไปอะไรกันนะครับซึ่งความจริงมันไม่ใช่ รัฐบาลก็ต้องเอาหลักฐานมาโชว์ว่าเออนี่นะหลักฐานว่าเขายิงเราก่อน นะครับเพราะอะไรเพราะมาลีก็บอกว่าอะไรไม่ได้ยินเสียงปืน จนหนุ่มกรรชัยต้องบอกว่าสงสัยโดนผัวตบหัวตบตบบ้องหูหรือเปล่า ศัพท์แสงที่ใช้ในสื่อเดี๋ยวนี้มันก็ต้องแรงๆต้องหยาบๆต้องอะไรต่างๆไม่เหมือนเดิมสมัยก่อนก็ครับผมครับผมอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ดีแม่งต้องแรงแล้วกูกูมึงมึงมึงมั่งอะไรบ้างนะโลกมันเปลี่ยน นะครับพี่น้องครับ นะเพราะฉะนั้นนักการเมืองก็ทำใจสื่อมวลชนก็ทำใจ ประชาชนแม่งชอบความสะใจนะครับ เออ นะ เพราะฉะนั้นก็รวบรวมพยานหลักฐานได้พยานหลักฐานก็เอามาเสนอแนะด้วยเอามาแถลงข่าวเป็นทางการดูสถานทูตเขมรแม่งยังเอาข่าวปลอมมานั่นเลยขนาดกษัตริย์เขมรแม่งยังปล่อยข่าวปลอมอะนะทำงานกันอย่างเป็นระบบ สมแล้วแม่งเป็นประเทศ call center แม่งทำได้ตั้งแต่กษัตริย์นะนายกนะครับแล้วก็อะไรประธานวุฒิสภาแม่งก็ร่วมกันปล่อยข่าวปลอมใส่ร้ายประเทศ มันทำกันเป็นระบบเลยอะอินฟงอินฟูอะไรสื่อเซอร์แรปเปอร์โฆษณาขายสินค้าแม่งก็ปล่อยข่าวเท็จหมด คือทำกันเป็นระบบ เพราะฉะนั้นประเทศไทยมันหนึ่งต้องไวพอช้าปุ๊บเนี่ยคนมันก็แบบมองว่ารัฐบาลแม่งไม่เอาไหน นะครับนะอืมเนี่ยเขมรโกหกจนอ่าจนเป็นสแกมโบเดียเนี่ยเห็นนะคือมันต้องไว นะครับนะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องไว นะครับเนี่ยจะมานั่งช้าเชื้ออะไรต่างๆไม่ได้หรอก นะครับพอช้าปุ๊บเนี่ยนะพิธีกรแม่ก็ด่ารัฐบาลนักข่าวก็ด่า นะครับเดี๋ยวนี้แม่ก็ต้องใช้ความรุนแรงนะชี้มือชี้นิ้วแบบเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวผู้หญิงเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันไม่ทันใจประชาชน นะครับเขมรยังไม่หยุดยิงเลยครับอาจารย์เห็นนะแม่งก็ยิงไปเรื่อย นะครับพอเราไปพอเราไปบอกว่ามันยิงอยู่มันก็บอกว่าไม่ยิง นะเราก็ต้องมีหลักฐานว่าเนี่ยมึงกำลังยิงอยู่เราต้องมีหลักฐานส่งให้ ซี เอ็น เอ็น นะครับอัลจาซีราซินหัว บี บี ซี เฮ้ยมึง นะมึงแหกตาดูเนี่ยมันยิงอยู่นี่ไง นะเอาอ่าเอาพยาน อ่าเอาประเทศอะไรต่างๆอเมริกาจีนเจอเนี่ยไปอยู่กับทหารไทยเลยจะได้รู้ว่าแม่งยิงกันจริงหรือเปล่า นะครับนะเอาพยานเอาอะไรต่างเอาประเทศคนกลางมานะครับมาร่วมรบกับทหารไทยนะครับเอา ซี เอ็น เอ็น มาเอาจาซีร่ามา บี บี ซี มานะครับเอาสำนักข่าวรอยเตอร์มามาร่วมรบกับทหารไทยจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับแต่ไม่ต้องถ่ายทอดสดเพราะถ่ายทอดสดเดี๋ยวแม่งก็รู้อีก นะครับว่าเราอยู่ตรงไหนมันก็เอาไปไง เอาจรวดมายิงใส่เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้เราต้องไวขึ้น นะนะครับทุกวันนี้การเมืองกับทหารแม่งแยกกันเลย <coughs> นะครับหลายๆคนก็มองว่าทหารยึดอำนาจไปแล้ว นะครับการเมืองแม่งก็คนละส่วนและต่างคนต่างแถลงผมอยากจะสงสัยว่าทำไมแม่งไม่นั่งแถลงร่วมกันเลย ทั้งการเมืองทั้งทหารมึงก็นั่งยืนด้วยกันไปเลยดิ นะนะครับยี่สิบนาทีที่ผ่านมาเขาบอกว่าภูมิธรรม นะประท้วงชาวโลกกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง นะครับรัฐบาลใหญ่รัฐบาลไทยยื่นหนังสือประท้วงต่อประธานอาเซียนสหรัฐและจีนมหาอำนาจ นะครับนะนะครับว่าไม่เป็นไปตามที่เคยตกลงกันไว้ ไปยืนถ่ายรูปจับมือยิ้มหวานกันสักพักแม่ไงเหมือนเดิม นะครับนะอืมนะครับเนี่ยก็ไปยืนเนี่ยก็นั่งแถลงข่าวเนี่ย นะครับ Special Report นะครับเมื่อยี่สิบนาทีผมก็สงสัยว่าทำไมไม่เอาทหารมานั่งร่วมไม่รู้ นะพูดพร้อมกันไปเลยไม่ทีเดียวหรือต่างคนต่างพูดกันไป นะครับเนี่ยเขาบอกว่าไทยยื่นประท้วงแล้ว อืม นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะ นะครับนะฮะนอกนั้นก็พวก call center ก็ยังเยอะอยู่นะ วันๆเนี่ยคนที่โดนไอ้พวก call center กัมพูชาหลอกเยอะ ทุกวันนะครับเนี่ยผมก็รับทำคดีพวกนี้ก็มีอยู่หลายเรื่องเพราะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็ขออนุญาตเตือนภัยนะคนแก่คนเฒ่า โทรศัพท์แปลกๆ เอส เอ็ม เอส แปลกๆนะไลน์แปลกๆชักชวนร่วมลงทุนนะเกี่ยวกับเรื่องพัสดุนะนะครับเรื่องอ้างตัวเป็นตำรวจสรรพากรฟอกเงินคนแก่ก็ต้องระวังใครไม่รู้จักเราก็อย่าไปพูดไปคุยอันนี้ก็ฝากด้วย นะครับเข้าใจนะ อืม เนี่ยมิจฉาชีพเยอะมากระวังนะครับผมขออนุญาตแทรกนะอย่าไปพูดเรื่องเขมรอย่างเดียวเลยนะครับเชื่อผมเลยนะนะถ้าอะไรนะครับเราต้องเขาเรียกอะไร อ่าต้องดูข่าวอื่นด้วยมิจฉาชีพเต็มบ้านเต็มเมืองหลอกลวงเต็มไปหมดนะเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องยาเสพติด นะครับพอยิ่งเกิดสงครามทางภาคอีสานเนี่ยพวกขนยาแม่งขนกันเพลินเลย นะครับขนยาเสพติดกันสบายเพราะอะไรเพราะตอนนี้ตำรวจตำรวจก็มัวแต่มายุ่งกันเรื่องพวกนี้ทหารเนี่ยนะเพราะนั้นพวกขนยาเพราะนั้นชายแดนเนี่ยก็ต้องระวัง พวกยาเสพติดนี่ก็บาน นะครับปัญหายาเสพติดนี่เยอะต้องดูดูแลด้วยนะฮะ นะหมายว่าลูกหลานเราติดยาเสพติดก็ลำบากจริงไหมครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์เรื่องต่อไปก็พวกจีนเทา นะครับนะจีนเทาทั้งในเขมรในไทยก็เยอะ นะครับจากเดิมก็เป็นพวก คอลเซ็นเตอร์ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปช่วยเขมร นะด้านอาวุธยุทโธปกรณ์หาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆอันนี้เราก็ต้องไปไง นะครับต้องไปดูนะครับว่าจีนเทาเนี่ย มันเป็นยังไง นะครับจีนเทาพวกนี้ตอนนี้มันก็แปลงร่างจากคอลเซ็นเตอร์ก็ไปช่วยนะนายวุ้นเส้นแล้ว เราก็ต้องระวังจริงไหมครับพวกจีนเทามันเก่งอ่ะ มันหลอกลวงต้มตุ๋นเป็นอาชีพแล้วเพราะนั้นมันโกหกเรื่องสงครามนี่สบายเลยนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับอืมอืม อืม นะครับนะและตอนนี้เขมรแม่งก็ไปใหญ่แล้ว นอกจากทำสงครามกับเราตอนนี้มันไปใหญ่แล้วไปเรื่องอะไรครับ นะ เออนะ มันก็โฆษณาชวนเชื่อให้แบนสินค้าไทยทั่วโลก นะครับมันก็เริ่มทำเริ่มทำแล้วมีคนช่วยกันแบนแล้ว แล้วต่อไปเนี่ยรัฐบาลไทยแม่งก็ยังโง่เซ่อบ้าอยู่สมมุตินะ ยังช้าอยู่ไม่ทันแดกทันการเนี่ย ต่อไปคนก็ไม่ซื้อสินค้าไทย ไม่มาเที่ยวเมืองไทยทั่วโลกแล้วต่อไปก็จบแล้วนะประเทศเราก็เจ๊ง นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปไง ต้องรีบประชาสัมพันธ์